จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลให้พฤติกรรมการเลือกซื้อสินค้าของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป โดยมีการสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์เพิ่มมากขึ้น กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดให้มีการจำหน่ายสินค้าหม่อนไหมในระบบออนไลน์ ผ่านโครงการจัดจำหน่ายสินค้าหม่อนไหมในระบบออนไลน์ต้านภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ผู้ทอผ้าไหม และผู้ประกอบการด้านหม่อนไหม มีช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น และสอดคล้องกับพฤติกรรมในการซื้อของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง โดยการจัดทำตลาดออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยซิลค์ออนไลน์ ดอท คอม ทาง Facebook Fanpage ไทยซิลค์ออนไลน์ ทาง Instagram ไทย ดอท ซิลค์ ดอท ออนไลน์ และจัดจำหน่ายผ่านตลาดสินค้าออนไลน์ยอดนิยมอย่าง Lazada และ Shopee โดยกรมหม่อนไหมจัดสำรวจสินค้าหม่อนไหม ทั้งจากเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม่อนไหม ผู้ทอผ้าไหม และผู้ประกอบการหม่อนไหมที่ผลิตสินค้าประเภทเส้นไหม ผ้าไหม โดยเฉพาะผ้าไหมที่ได้การรับรองมาตรฐานตรานกยูงพระราชทานทั้ง สี่ ชนิด ได้แก่ ตรานกยูงพระราชทานสีทอง ตรานกยูงพระราชทานสีเงิน ตรานกยูงพระราชทานสีน้ำเงิน และตรานกยูงพระราชทานสีเขียว ซึ่งเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้เท่าทันกับพฤติกรรมในการซื้อของผู้บริโภค และเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์